สวัสดีครับ คลิปนี้นะกลับมาพบกับ Samurai Thailand เช่นเคยนะครับอยู่กับผมเหมือนเดิมเนาะแอดกอน Samurai Thailand นะครับคลิปนี้นะขออนุญาตพากย์เสียงตัวเองก็แล้วกันนะเพราะว่าผมไปถ่ายคลิปมาแล้วก็มาเปิดดูที่ร้านนะไฟล์คลิปไฟล์เสียงเสียนะฮะก็ขออนุญาตพากย์เสียงตัวเองก็แล้วกันเนาะคลิปนี้นะผมจะมารีวิวจะเป็นคาตานะโคชิระเอะเป็นสเปคเป็น T10 นะ T10 แท้ขนาดความยาวรวม 103 เซนติเมตรเนาะซึ่งสีและแบบนะสีและแบบซึบะนะจะมีอยู่หลายแบบหลายสีเลยนะมีประมาณ 10 กว่าเล่มนะผมจะเอามาลงให้ท้ายคลิปก็แล้วกันเนาะส่วนเล่มนี้นะฮะด้ามจับ 27 เซนเนาะกระเบนแท้สีขาวพันด้วยผ้าสีม่วงนะครับตอก 2 หมุนไม้ไผ่นะครับส่วนตัวซึบะนะซึบะเล่มนี้จะเป็นลายไม้ไผ่ ลายไม้ไผ่สวยๆเลยแบบนี้นะครับนี่ลายไม้ไผ่สวยๆแบบนี้เลย สวยงามตามท้องเรื่องนะฮะต่อไปนะฮะส่วนของฝักดาบนะฝักดาบตัวนี้จะเป็นไม้แท้แล้วก็ทำเป็นสีดำ ทำเป็นสีดำสีแบบนี้เลยสวยๆเลยนะฮะ อันนี้ผมถ่ายตอนเที่ยงนะ ถ่ายตอนเที่ยงนะครับเชือกพันฝักก็จะเป็นสีม่วงเส้นใหญ่แข็งๆแบบนี้ สวยงามเลยนะครับ โอเคโดยรวมนะโดยรวมก็จะเป็นสีม่วงดำม่วงดำแบบนี้นะครับต่อไปใบดาบตัวนี้จะเป็นเหล็ก T10 เหล็ก T10 แท้แบบไม่มีร่องเลือดเนาะเหล็ก T10 แท้ฮามอนแท้ไม่มีร่องเลือดนะครับ เปิดคม 100% นะปลายดาบรับคมหักมุมคิสกิแท้แบบนี้นะครับสวยๆเลยนะนี่คิสกิแท้สวยๆนะครับ สันหนา 8 มิลเปิดคม 100% นะฮะฮามอนแท้เนาะฮามอนแท้ก็เกิดจากการพอกโคนเผาไฟนะพอกโคนเผาไฟชุบคมแข็งเรียบร้อยนะก็จะเป็นเส้นแบ่งระหว่างความแข็งกับความอ่อนของใบดาบ นี่เลยเปิดคม 100% ใช้งานได้จริงแน่นอนเนาะราคาอย่างที่แจ้งไปนะ 3,900 บาทส่งฟรีนะ 3,900 บาทส่งฟรีเท่านั้นใครสนใจใครอยากได้ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยเนาะส่วน ของที่จะได้ในชุดนะของที่จะได้ในชุดก็จะมีกล่อง นะมีกล่องนะกล่องใส่ดาบนะเป็นบุผ้าแพรสีทองข้างในเนาะ มีน้ำมันนะฮะแล้วก็ถุงผ้าแพรใส่ดาบนะแล้วก็ใบเซอร์นะครับมีทั้งหมดอยู่กล่องน้ำมันถุงผ้า ใบเซอร์นะฮะใครสนใจใครอยากได้นะ ราคา 3,900 บาทเท่านั้นเนาะส่วนแบบอื่นนะ เดี๋ยวผมลงให้ดูท้ายคลิปนี้ก็แล้วกันนะ สนใจเล่มไหนแคปแล้วก็ทักแชทเพจมาได้เลยนะ หรือว่าตามช่องทางการติดต่อในคลิปนี้ได้เลยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ